สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะป้อมจะพาทุกคนนะคะมาดูราคาต้นอโกลนีมากันที่ร้านพี่อุไรสวนไม้มงคลนะคะว่า ราคานะคะอโกลนีมาช่วงนี้เนี่ยแต่ละตัวนะคะอยู่ในช่วงราคาอะไรยังไงบ้างนะคะ ไปรับชมกันเลยค่ะ มากันที่ตัวแรกนะคะรัตนรุ่งเรืองนะคะตัวนี้อยู่ในกระถาง8นิ้วราคา950นะคะ ลักษณะใบนะคะแล้วก็ฟอร์มเขานะคะต้นประมาณนี้ก็ราคา950ค่ะ ตัวต่อมานะคะกระถาง8นิ้วเหมือนกันค่ะทรัพย์มงคลนะคะ590ค่ะ ต่อมานะคะตัวนี้ค่ะใบสีแดงเข้มเลยนะคะอยู่ในกระถาง8นิ้วเช่นกันเรียกว่าช้างแดงนะคะ490บาทนะคะข้างๆช้างแดงนะ ต้นไหมทองนะคะอโกลนีมาไหมทอง 1,490 นะคะดูที่สีนะคะสวยงามมากนะคะตัวนี้คิงค่ะ 2,190 นะคะสายอโกลนีมาใบสีเขียวช่วงนี้เนี่ยเป็นที่สะสมกันมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ20กะรัต 2,890 นะคะกระถาง8นิ้วดูลายใบนะคะ20กะรัตสวยมากเลยค่ะ ตัวนี้นะคะช้างแดงเช่นกัน490ค่ะอยู่ที่ลายด้วยนะคะตามที่เราชอบเลยนะ กวักซับสีทองนะคะ590นะคะ มหาสมบัติ950สุขสมใจปองนะคะตัวนี้เป็นใบกลมด้วยนะคะ690บาท มูนไลท์นะคะ1,890นะคะ มหาเศรษฐีด้านหลัง 1,590 เป็นแบบต้นทรงใหญ่มากๆเลยนะคะอูเงินอูทอง950พิงค์ปานามานะคะแล้วก็เลสปานามา 1,000 ต้นๆค่ะ 1,100 1,490 ลมญี่ปุ่นนะคะ 1,490 เช่นกันนะคะมรดกโลกเห็นไหมคะใบกลมใหญ่มากๆเลย 2,190 นะคะ แดงเศรษฐี690บาทค่ะ พิงค์ปานามา 1,490 ค่ะ 10 กะรัตนะคะ 1,490 นะคะ ไข่มุกอันดามัน 1,500 บาทนะคะ สวยงามจริงๆค่ะ ดูค่ะ เป็นไม้เขียวที่มีความสวยงามบนลายใบมากๆเลยนะคะ ไข่มุกอันดามัน 10 กะรัตนะคะ 1,490 เนาะ กระถางนี้อยู่ในกระถาง 8 นิ้วนะคะ สมบัติสยามใบกลม 1,590 เพชรน้ำหนึ่ง 120 บาทนะคะ ทุกต้นนะคะก็จะขึ้นอยู่กับ ความใหญ่ของต้น ฟอร์มความสวยงาม แล้วก็การหายากการเลี้ยงดูยากด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นราคาคร่าวๆนะคะ ราคาก็จะมีขยับขึ้นลงตามกระแสต้นไม้ด้วยค่ะ
หากท่านใดสนใจต้นไหนติดต่อพี่ติ๊กที่เพจอุไรสวนไม้มงคล และติดตามพี่ติ๊กที่ช่อง YouTube อุไรสวนไม้มงคลได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ